สวัสดีครับ ผม Phillthesun วันนี้นะฮะผมจะมาเล่าเรื่องราวของสองหนุ่มหุ่นรถถังที่ทุกคนรอมานานครับ วันนี้พวกเขาได้มาถึงแล้ว เรามาพบกับ pootis Engage และ pootis Engage Extreme จากช่อง Zeno ได้เลย เชิญไปรับชมกันครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า Heavy ได้ไล่เลื่อนดูมีมอยู่ และเราก็จะเห็นมีมโฆษณาของนินจาเต่า และมีม engineer และสุดท้ายเขาได้ไปเจอกับโพสต์ของดรคูเมอร์ ด็อกเตอร์บอกว่ามันมีนมและอยู่ใน Area ห้าสิบเอ็ด Area ห้าสิบเอ็ด ครับ คือพื้นที่ที่หนึ่งครับ ในสหรัฐอเมริกาเอาไว้เก็บเอเลี่ยน แล้วทำไมนมอนิเมะถึงไปอยู่ในนั้นได้วะ จากนั้นเขาก็เปิดประตูออกมาก็ไปเจอ Area ห้าสิบเอ็ด อยู่พอดี จากนั้น Heavy ก็เรียก Heavy แดงมาอีกคน ด้วย Summon Sign จากเกม Dark Souls บอกเลยว่านี่มันเพิ่งเริ่มต้นฮะ เพราะคลิปนี้มันมั่วเกมไปหมด จากนั้น Heavy แดงก็ถูกอัญเชิญออกมา Heavy ฟ้าก็บอกว่า
Help me collect extra sick ass. Ah.
การ์ดที่เห็นสองคนกำลังบุกเข้ามา ก็เลยกดส่งสัญญาณเตือนภัยทันที การ์ดสองคนนี้เป็นโมเดลจากเกม Open Fortress นะฮะ mod ของเกม tf2 นั่นเอง และคุณก็จะเห็น engineer ตัวเล็กเต้นอยู่อย่างนี้ครับ ซ่อนอยู่เกือบทุกช่วงเวลาของคลิป การ์ดก็เลยเตรียมตัวกันทันที อันนี้ reference มาจากมีม Let Me In จาก The Eric Andre Show นะฮะ ทั้งสอง Heavy ก็เดินไปแบบไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ แว่นหลุดก็หยิบแว่นขึ้นมาใส่ จนกระทั่ง แล้วก็มีการหนึ่งคนขับหุ่นยนต์จากคลิป Wrench in the Gears มาสู้กับ Heavy ทั้งสอง แต่ก็โดน Heavy ฟ้าต่อยหุ่นยนต์ทะลุไม่เว้นคนข้างใน Heavy แดงก็วิ่งมาแบบมีมตำรวจ Heavy ฟ้าก็ A-Pose ใส่การ์ด และก็กลายเป็น เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก Heavy แดงก็มาเรียกเพื่อนให้เข้าไป ทั้งสองก็เข้าไปในด้านในของอาคารได้ การ์ดคนหนึ่งพยายามจะหยุดเขาไว้ จน Heavy ฟ้าต้องตบ แล้วการ์ดก็ตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดเป็นคำจากเกม Payday สอง แล้วเราก็มาดูพลังอีกอย่างหนึ่งของเฮฟวี่ฟ้า จากนั้นเฮฟวี่ฟ้าก็ตะโกนว่า ฉันจะมาเอาน่อง การ์ดพยายามปิดลิฟต์แต่ก็ไม่รอด ยิงจรวดใส่เฮฟวี่ แล้วอยู่ดีคลิปก็กลายเป็นทีวีอนาล็อก แล้วเพลงเปิด Soul Eater ในเวอร์ชันของ Pootis ก็เล่นขึ้นมา ไปที่ภาพของ มิสเตอร์ X บอสของเกม Resident Evil สอง แต่เป็น Heavy การ์ดคนหนึ่งก็นั่งคุยโทรศัพท์อยู่ จากนั้นไฟก็ดับ เราก็จะเห็นภาพ Heavy ในเวอร์ชันหลอนๆ แล้วเราก็จะเข้าสู่เกม Dead Space ซะอย่างนั้น มิสเตอร์ X ครับ ก็วิ่งใส่การ์ดพร้อมกับท่าของมิโอะฮอนดะ หนีไปเจอห้องบอสใน Dark Souls เฉย หันหลังกลับไปเจอเฮฟวี่ฟ้าทำมือโอเค เป็นการละเล่นของเด็กอเมริกานะฮะ ใครโดนหลอกให้ดูวงกลมก็จะโดนต่อย การ์ดคนนี้โดน อาร์ เค โอ ไป เป็นอันจบ pootis Engage คลิปแรก แล้วเราก็มาสู่คลิป pootis Engage Extreme ฮะ เราไปดูเพลงเปิดกันเลยดีกว่า ทั้งสองเฮฟวี่ก็ยังอยู่ใน Area ห้าสิบเอ็ด อยู่ แล้วเขาก็หาทางไปไม่ได้
So, where are the name and but I have no idea. Well, I think they are here. But can you even read? Yes, I can. Not sure. You are not helping. Ah, fuck you. I am trying.
ทั้งสองคนก็เถียงกันเพราะไม่มีใครรู้ว่าอนิเมะอยู่ไหน แล้วเขาก็จับการ์ดคนหนึ่งไว้ได้ เฮฟวี่ก็สอบสวนถามการ์ดว่าอนิเมะอยู่ไหน แล้วเขาก็ไปเจอ
Look! I have sex. Huh. Do you think this is where they keep the money? Certainly, perhaps.
แต่เขาเข้าไปไม่ได้และต้องตอบคำถามก่อนว่าให้เลือกระหว่างนมหรือตูด
Bus, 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 bus is good.
ฉากนี้นะครับเป็น reference มาจากเรื่อง The Road to El Dorado นั่นเอง
Both? Both. Both. Both is good.
แต่ทั้งสองคนก็ยังเข้าไปไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเป็นแคปชั่นไม่ใช่คำถาม เฮฟวี่ก็เลยเอาปืนขู่แล้วเขาและพวกเขาก็เข้ามาข้างในกันได้
Oh.
ในห้องก็มีพี่โตด้วย เขาก็ไปเจอกับพี่กรามโซเจอร์ที่ ref มาจากฉากหนึ่งในจักรวาลของพลีบิลลี่นั่นเอง
Hey, buddy, I think you got the wrong door. The leather club's two blocks down.
โซเจอร์ก็บอกว่านายมาผิดห้องแล้วน้องชาย ห้องโอตาคุอยู่นู่น เฮฟวี่ทั้งสองก็ขอบคุณ แต่ว่า
Now I'll show you who's boss of this facility.
Where did he go?
อันนี้น่าจะ reference มาจาก The Amazing Spider-Man สอง นะฮะ
You are going down, you Sputnik!
What? Ah!
ฉากนี้ครับถ้าเรามองดีเราก็จะเห็นสปายที่กำลังดื่ม เอ่อ จังหวะนี้ เฮวี่ ฟ้าได้ก๊อป moveset มาจากแจ็คโอครับ จากซีรีส์ Guilty Gear นั่นเอง ส่วน Soldier ก็เป็นแอนิเมชันเปิดตัวของ Sol Badguy นะครับ จากเกมเดียวกัน อันนี้เป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ครับ ที่นีลอาร์มสตรองลงจอดบนดวงจันทร์นั่นเอง แต่ก็ อันนี้ reference มาจาก transition ของกุเรลากันนั่นเองครับ
Oh my God! Oh no!
Your friend is dead. And now it's your turn! What?
อันนี้ก็ reference มาจากกุเรนลากันอีกแล้ว
Ah! You got blood on this sandwich!
What?
ทั้งสองคนก็ไว้อาลัยแซนด์วิชที่จากไปพร้อมกับฉากจากเกม Nier Automata
To be, I'm not quite sure what it means to mourn.
โซเจอร์ก็บอกว่าฉันจะไม่ทนกับไอ้พวกวีฟแต่ก็เฮฟวี่ทั้งสองก็เดินออกไปในที่สุดเขาก็ไปเจอห้องอนิเมะแต่เขาก็โดน gman มาห้ามไว้เฮฟวี่ฟ้าไม่สนใจ
Wait.
และในที่สุดทั้งสองก็เข้าไปเจอกับ
Damn, son, where'd you find this?
เฮฟวี่โทรไปถามเจ้าของช่องว่ามุมกล้องมึงห่วยมากก็เลยสั่งให้เขาไปเปลี่ยนมุมกล้องและก็จบด้วย
Six. Now!
เป็นฉากจบ A อีกฉากจบหนึ่งก็คือ
Six. Now!
ก็เป็นอันจบ pootis Engage ทั้งสองตอน ก็จบแล้วนะครับกับ pootis Engage ครับ คลิปนี้มีหลายคนขอเข้ามาให้ทำกันเยอะมากครับ นานมาแล้วด้วยนะฮะบอกเลยว่า reference เขาเยอะมากครับ กว่าซีโน่เขาจะทำได้ครับ ตอนหนึ่งต้องใช้เวลากว่า สอง ปีเลยนะฮะถือว่าเป็นแอนิเมชันในตำนานครับสำหรับความมันแล้วผมให้มันเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วเขาก็กำลังทำตอนใหม่อยู่ด้วย เอาละครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่แนะนำ pootis Engage กันมาด้วยนะฮะ ขอบคุณ member และ booster ทุกคนครับ ขอบคุณ fan art จากทุกคนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Phillthesun ขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ